ไปเดินเล่นกัน ดูเขาทำไอ้นี่ให้เดินดีๆ ทำสะพานให้เดินแล้วก็มีราวกั้นด้วยกันตกน้ำ ซากปรักหักพังของอะไรไม่รู้นะจ๊ะ ธรรมชาติสุดๆ มีกระไดให้เดินด้วย อ๋อ ทางก็ลงมาตรงนี้ รอยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รอยเขาสร้างอะไรก็ไม่รู้ เป็นฝายกั้นน้ำหรือไงไม่รู้จ้ะ มันแปลกดีตรงที่มีช่องน้อยๆตรงนั้นเอง ช่องหน้าต่างน้อยๆแต่ว่ารอยมันพังไปด้านข้างเนาะรอยน้ำเซาะอ้อมไปตรงนั้น พอมาฝั่งนี้ก็ มีฝายน้อยๆมีฝายน้อยๆรอยพังหรือว่ารอยเขาหรือเขาตั้งใจเปิดตรงนั้นก็ไม่รู้ละจ้ะน่าจะพังมากกว่า ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก น้ำมาแยกเป็นสองสายตรงนี้ด้วย ฟากนู่นอีกสายหนึ่ง ฟากนี้เหมือนคนมาทำเลยจ้ะ เหมือนคนมาโกยเป็นร่อง แต่ก็คงธรรมชาตินั่นแหละ มีบันไดให้เดินขึ้นไปบนนู้นด้วย ตรงนู้นเป็นทางจ้ะ เป็นทางน่าจะรถวิ่งได้ แต่ว่าเราจะเดินไปตามนี่แหละ ดูก่อนว่าทางตันหรือยัง จริงๆด้วยจ้ะ ตรงคลองน้อยๆนี่เขาทำจ้ะ เขาตั้งใจทำให้ปลามันขึ้นมาวางไข่ เขาเขียนไว้นี่ ปลามันจะได้ขึ้นมาวางไข่ง่ายๆนะจ๊ะ ดูเหมือน <laughs> ว่าแล้วเหมือนเขาเอาหินเรียงกันแบบสวยจัง ไม่เหมือนธรรมชาตินะ อันนี้เขาตั้งใจทำจ้ะ แล้วเราก็มาถึงตรงลอดใต้ถนน ตรงข้างบนนั้นเป็นถนนใหญ่ ถนนเส้นใหญ่ ว้าย ดูมาทำรังให้ตัวต่ออยู่ จริงๆ จริงๆเขามาทำรังให้นกอยู่ ต่อตัวเบ้อเร่อเลยมาอยู่นั่น ไอ้ยา ต่อตัวใหญ่มาก เขาทำที่กั้นเพราะว่าข้างล่างนั้นมันเป็นที่ส่วนตัวมั้งคะ คิดว่านะ มันเป็นที่ส่วนตัวเขาก็เลยกั้นไว้ หรือกลัวคนตกก็ไม่รู้ ตรงนั้นก็เป็นคลอง เหมือนที่ไทยเลยเนาะ เราได้ยินเสียงน้ำไหล มองหาทางว่าจะมีทางเข้าไปไม่มีอยู่ ไปดูซิว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนี้ เป็นคาเฟ่ คาเฟ่ บ้านเราเรียกคาเฟ่เนาะ แล้วก็เป็นที่จอดรถ จอดรถบ้านด้วยจ้ะ เป็นร้านอาหารด้วย อยู่ติดถนนใหญ่ บ้านเขาก็ทำอยู่ตรงสายน้ำเลย อันนี้ละมั้งโรงโม่เนี่ย โรงโม่ที่เขาพูดถึงกันนะ เออ น่าจะใช่ <laughs> ดูเขามีกระบวนการ มีที่เอาน้ำมานะ เป็นอีกที่หนึ่งจ้ะ ที่เขาทำเป็นโรงโม่แป้ง แต่ว่าเขาก็ดัดแปลงให้เป็นร้านอาหารไปแล้วจ้ะ เป็นร้านอาหาร เป็นคาเฟ่ หน้าร้อนก็จะมีคนมาจอดกินข้าวแถวนี้บ่อยอยู่จ้ะ แต่เราเองไม่เคยมา <laughs> เราอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าไม่เคยมา เรามีแต่ไปเที่ยวทางอื่นแล้วเนาะ บรรยากาศโดยรอบจ้ะ เดี๋ยวเราเดินกลับออกไปดีกว่า บ้านแถวนี้ก็น่าอยู่จ้ะ มันดู เขาเรียกอะไร ภาษาไทยจะเรียกว่าอะไร หลายๆ คนเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่จ้ะ อนุรักษ์ให้มันเป็นสีแดงเหมือนแต่เก่า แต่เก่าแต่ก่อน ตามโรงเรือนตามอะไรก็เป็นสีแดง แม้แต่ที่ตั้งถังขยะเขาก็ทำน่ารัก แล้วก็เป็นสีแดงทั้งหมดเลยจ้ะ ที่ตั้งถังขยะนี่ มันจำเป็นต้องทำอยู่ เพราะว่าเวลาหน้าไอเนี่ยลมมันแรง มันคว่ำได้ ถ้าทำที่ไว้อย่างนั้นมันก็ดีไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว เดินไกลเติบอยู่เด้อ พอมาถึงตรงนี้คลองน้อยๆ เองจ้ะ น้ำไหลไม่แรงดอก แสดงว่ามันมาจากทางอื่นด้วย คนอยู่แถวนี้ก็ดูน่าอยู่ดีนะ หมู่บ้านเนี่ย หมู่บ้านนี้ดูเงียบๆ สงบดี บ้านก็จะคล้ายๆ กันนะ เขาก็จะไม่สูงๆ ต่ำๆ เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเป็นบ้านที่เป็นอิฐอย่างนี้ นี่ของเก่าแท้จ้ะ อายุเป็นร้อยๆ ปี เราเดินกลับกันดีกว่า ดูบรรยากาศของบ้านเรือน เดินได้ ขี่จักรยานได้ แต่ห้ามขี่ม้าเหรอ <laughs> บางทาง บางเส้นทางเขาก็ขี่ม้าได้ แต่เส้นนี้เขาไม่ให้ขี่ม้า ทำทางให้ดีจ้ะ บางที่เขาก็จะลาดยางเลย เป็นทางให้เดินให้ขี่จักรยาน แต่ตรงนี้มันอยู่ไกลเมืองนิดนึง ยังมาไม่ถึง <laughs> ลาดยางยังมาไม่ถึง แต่แค่นี้ก็โอเคอยู่นะ เขาก็เอาดินที่แบบว่าเป็นกรวดเป็นไอ้นี่ มันไม่เชอะแฉะอยู่ เวลาฝนตกก็ไม่ได้เชอะแฉะอะไร ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ